โอ้โหได้แล้ว
สวัสดี FC นะเปียว
เพียงว่าไง ดูแค่ฟิตว่ะเฮ้ยยิ่งทุบยิ่งทุบยิ่งตะแคง
พอแล้วล่ะ
มันตะแคงข้างอ่ะ
ไม่แน่ใจก็ร้อนอยู่ป่ะมัน ย้อนแสง
ทำยังไงครับเนี่ยใส่อินเตอร์แล้วเนี่ย เครื่องจะวิ่งไม่วิ่งไม่รู้ครับเนี่ย
เดี๋ยวลองฟังเสียงก่อน
ทา นี่ ทาข้างๆเนี่ยรอบๆ เดี๋ยวเราค่อยจองบนเลยไงเด็กเนี่ย
โอ้เดี๋ยวลงมาเจาะเลย
อ่ะ
ขีดลงมาเจาะเลย
เจาะก่อนเดี๋ยว
เอาให้แม่น
นี่ไง
สวมไปเลยไหมนะ แล้วขีดมา
สวมไม่ได้เลย
ออกมาได้อะ
กลัวเข้ากลัวออกกลัวเข้ายากไง ไปบอกมือมองมือ เสียงจัดนะ เอาสมุไรมางานได้ อะไรแผ่นอะ สมุไรแผ่นไหมพี่เนี่ย
ทำไมแบบนี้น่ะเลย
เนี่ย
หน้าเยอะว่ะ หน้าบ้านเลยต้องเอาตกลายแดงแค่นี้ เนี่ยค่าเขียน มินเลย
เดี๋ยวไม่โกงอ่ะ
เดี๋ยวเลี้ยง ถ้าเข้าได้เดี๋ยวก็ออกได้ใช่ไหม เดี๋ยวนี้ฟิตเลย
รีบๆทำรีบๆแต่จะลองฟังเสียง
เทสเสียงหน่อยครับ ผมได้วะ ได้
หมดหน้าที่ผมแล้วนะ ทีผมถ่ายคลิปอย่างเดียวนะ
นี่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว
ล็อกแล้วไง เอาเดี๋ยวนี้มา เศษเล็กๆน้อยๆเศษฝุ่น พอไปอัดที่นี่เสร็จเลยมันเร่งไม่ขึ้น นำมาด้วย
น้ำโค้กน้ำโค้ก
เติมโค้กนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เติมน้ำมัน เพื่อความซาบซ่าหรือจะเป็นเป๊ปซี่ดี
นี่ครับท่อซิ่งครับ
อย่าง
ยิ้มเทียบรถหน่อย
อย่างนี้ใช่หรือเปล่า หรืออย่างนี้ ไม่ใช่ต้องอย่างนี้
อะไร
ยางอะ เนี่ย ใช่
อ๋อเนี่ยเอาครอบไปได้เลย
ฮะ
เนี่ยดึงไอ้นี่เลย เนี่ย
มันครอบเข้าอย่างเงี้ย ฮะ
อืม
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
เราก็ไม่ค่อยเป็นนะครับเพื่อนๆเลย
<laughs>
มั่วไปทิ้ง จริงต้องใส่ตัวสวยๆหน่อยนะสีแดงนะทำสี แดง
กองอะ
ฝาอย่างเดียว ได้แล้วครับ ผลพิสูจน์จะเป็นยังไงยังไม่รู้ วิ่งสัก100เดียวพอ สำหรับรถยนต์นะครับ เทียบ วิ่งกับรถยนต์ได้100ยังพอ
เครื่องเดิมเครื่องเดิม
อ๋อนั่นแหละ ก็ไม่ทันเท่าไหร่นะ ก็ยังดีอ่ะนะ ยังดีมีน็อตตัวนี้ยึดมา ก็ได้แน่น มาครับตัวนี้เป็นของ จัดไป ใส่ท่อแล้ว น็อตดำเลยนะ แข็งอ่ะ เดี๋ยวถือ ว่า น็อตดำได้เหมือนกันนะ แข็งก็น็อตดำกับน็อตเลสอันไหนแข็งกว่ากัน
ไม่รู้
การใส่ก็ยากพออยู่ครับท่อซิ่งเนี่ย
ถอดอะไรบ้าง
เดี๋ยวปล่อย เฮ้ย ไม่ต้องปล่อยยก รถแต่งนี่อะไรก็ เดี๋ยวยกหน่อย ไปไหนนะ ปูเกนไปไหนตอนนี้ เปียวพอหน่อย อ่ะยก โอเค ไม่งั้นเราต้องงอตัวนี้ออกมาหน่อย นิ้วหนึ่ง นะต่อข้องอตรงไหนตรงเนี้ย ต่อให้ออกอย่างเงี้ยนะ ใช่ป่ะ ถ้าต่อข้องอไปอย่างงี้มันก็จะมาอย่างงี้นะใช่ป่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้ดูเลย ว่ามันติดกันไหม
เดี๋ยวค่อยได้
จบคลิปยัง
ยังไม่ปิดคลิปเลย
จบคลิปก่อนให้จบคลิปก่อนก็เดี๋ยวถ่ายให้ใหม่ บอกว่าแก้พี่หน่อยได้ไหมตรงเนี้ย เดี๋ยว มันติดไง
โอเคเบิ้ลอีกทีปิดคลิปแล้ว